ประเด็นที่ข้อหนึ่งนะ ท่านผู้ชม ถ้าถามผม เอ่อเยอรมัน
ค่ะ
เยอรมัน ถ้าถามกรณี คนสังเกตสังการดู เยอรมันเนี่ยตั้งแต่ประธานาธิบดีเยอรมันเดินทางมาจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปพบหารือเป็นทางการกับรัฐบาลนายกเศรษฐาแต่ระหว่างนั้นก็มีการแถลงบางช่วงพูดถึงกรณีพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นคือพรรคก้าวไกล แล้วยัง ไป พบปะพูดคุยกับพรรคก้าวไกลในคืนวันนั้นอีกต่างหาก
ค่ะ
จำได้ไหม
ค่ะ
แล้วต่อมาก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยพรรคก้าวไกลท่านทูตเยอรมันนี่แหละน้องไบร์ทนัดหมายทูตต่างๆมาพบหารือกันสิบแปดประเทศที่ทำเนียบทูตเยอรมันแล้วก็มีออกแถลงการและนำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมารยาท อาท่านผู้ชม ขนาดศาลรัฐธรรมนูญยังระบุในคำวินิจฉัยเรื่องกรณียุบก้าวไกลเลย
อืม
เรื่อง
ท่านทูตกับการมีมารยาททางการเมือง
คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีประเด็นนี้
มีคำว่าทูตนักวิชาการแล้วก็มารยาท
มารยาท
ค่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อวาน มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย ดรแอนส์วอล์ฟกังไรโช ได้โพสต์แสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร
ดำรงตำแหน่งนายกคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยค่ะ ข้อความก็คือขอแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย
อืม
เราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ทำงานร่วมกันและเสริมสร้างความร่วมมือไทยเยอรมันในทุกภาคส่วน
อืม
ในฐานะพันธมิตรเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
อ้าวนี่ท่านผู้ชม อ้าว ก็ คือผมถือว่าในทางการเมืองมันมีสัญลักษณ์ที่สำคัญ อ่าถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เพราะคนที่ติดตามเดี๋ยวนี้แฟนคลับเยอะอารมณ์รุนแรงหยิบประเด็นโน้นประเด็นนี้มาโยงใยสุดท้าย ในนามประเทศทูตเยอรมันก็แสดงความยินดี